สวัสดีค่ะ มาทำความรู้จักกับเมืองมาเลเมืองหลวงของมัลดีฟส์กันนะคะ เมืองมาเลจะมีพื้นที่ประมาณ แปด ตารางกิโลเมตรนะคะ ประชากรที่อาศัยอยู่ในเมืองก็จะประมาณ สองแสน กว่าคนค่ะ เมืองมาเลเนี่ยจะอยู่ใกล้กับฮูลูมาเลแล้วก็สนามบินนะคะ เราก็สามารถสัญจรโดยรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ แล้วก็โดยเรือค่ะ ตรงนี้เป็นสะพานไชนานะคะ สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสิบแปดค่ะ คือถ้าอยู่บนสะพานเราก็จะสามารถมองเห็นสนามบิน เมืองฮูลูมาเลแล้วก็มาเลนะคะ ส่วนเมืองฮูลูมาเลเนี่ยก็จะเป็นเมืองที่อยู่ติดกับสนามบินก็คืออยู่ด้านหลังของสนามบินนะคะ อันนี้เป็นภาพตอนที่เรานั่งเรือนะคะ จะมองเห็นสะพานจากมาเลไปฮูลูมาเลค่ะ อันนี้เป็นเรือเฟอร์รี่ของมาเลที่จะกำลังจะออกไปสนามบินนะคะ ตรงนี้เป็นท่าเรือของเมืองมาเลนะคะ ก็เรือจากเกาะต่างๆก็จะมาจอดที่นี่ค่ะ คือประเทศมัลดีฟส์เป็นประเทศที่เป็นเกาะเกาะนะคะ การสัญจรไปมาระหว่างเกาะก็จะโดยสารโดยเรือนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนด้านหน้าของสนามบินนะคะ ก็จะมีเรือมาจอดรับผู้โดยสารตรงนี้ ส่วนตรงนี้ที่เห็นนะคะ ก็จะเป็นท่าเรือที่จะโดยสารไปเมืองมาเลค่ะ ซึ่งเรือก็จะออกทุกๆสิบนาทีนะคะ แล้วก็ระยะเวลาในการเดินทางก็จะประมาณสิบนาทีค่ะ มาที่เมืองมาเลกันค่ะ ตรงนี้เป็นถนนหลักของเมืองมาเลนะคะ ก็ผู้คนก็จะพลุกพล่านแล้วก็สัญจรไปมาโดยรถมอเตอร์ไซค์ก็รถยนต์มีแท็กซี่คอยรับส่งผู้โดยสารด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของเราในเมืองมาเลนะคะ เราก็ถ่ายรูปเก็บไว้ คือเมืองมาเลจะเป็นเมืองที่เป็นศูนย์รวมของทุกอย่างในมัลดีฟส์นะคะ ร้านขายเสื้อผ้าขายรองเท้า ร้านอาหารต่างๆ ก็คนจากในเกาะค่ะ ก็จะมาซื้อของที่มาเลกันนะคะ ในคลิปนี้รายละเอียดอาจจะยังไม่ครบนะคะ ถ้าหากว่าคลิปต่อๆไปมีโอกาสเราก็จะเก็บมาฝาก แล้วก็เพิ่มรายละเอียดให้เยอะกว่านี้นะคะ ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ